รู้หรือเปล่าว่าประชากรไทยถึง 16.2 ล้านคนเป็นนักดื่มเหล้า ซึ่ง70%เป็นนักดื่มประจำ โดยดื่มเหล้าเฉลี่ยคนละ 52 ลิตรต่อปี
เวลาเขากินเหล้ามาป้าบ่อยากให้ไปดูเขา เขากลัวเขา เขาทะเลาะกัน
จะเป็นเรื่องการกู้หนี้ยืมสินเนาะค่ะเนาะ คือว่าถ้าเกิดว่าเรากินเหล้าหนักๆแล้วพอดีว่าบ่มีเงินก็เลยจะต้องไปยืมตังจากเพื่อนบ้านหรือว่าไปกู้จากที่อื่นมานะคะ
คือเหล้าเนี่ยก่อให้เกิดโรคมากกว่า 60 โรคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตับแข็งโรคพิษสุราเรื้อรังยังไปทำให้ เกิดอุบัติเหตุนะครับทำให้ตีกันทำให้เกิดความรุนแรงในครอบครัว ประเทศไทยก็ใน 40-50 ปีที่แล้วเนี่ยการดื่มเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมากจากข้อมูลองค์การอนามัยโลกสิ่งเหล่านี้ถ้าเราไม่ทำอะไรเนี่ยอนาคตเราก็จะเป็นขี้เมาเต็มประเทศนะครับ
แต่สำหรับที่แห่งนี้มีบุคคลต้นแบบที่สามารถเปลี่ยนจากนักดื่มตัวยงเป็นนักรณรงค์ลดละเลิกเหล้าในชุมชนได้
เอาแหบแล้วเนาะ เขามันจะว่ากันแล้วก็ว่าเราเนี่ยงานลงแขกเขาจะไปกินกันนี่ เขาว่าจะลดละเลิกแล้วมันจะก็ครับ ที่ผมอยากจะเลิกนะครับ เพราะว่า ผมมีครอบครัวแล้วครับเนาะมีครอบครัวก็มีลูกมีหลานก็ อยากจะเลิกเหล้านะครับ อีกอย่างก็ กู้ชีวิตภรรยานะครับเปิ่นก็บ่อยากจะให้กินเหล้าเองนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจดิจะต้องเลิกนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมเข้ามาทำงาน ตรงจุดนี้นะครับเนาะว่าเขาชักชวนคนอื่นให้ไปเลิกนะครับ ผมก็ต้องเลิกก่อนที่จะชวนคนอื่นมาเลิกตัวเองนะครับ
สิ่งที่ผู้ใหญ่บดินทร์ทำเป็นประจำคือการลดละเหล้าในชุมชนผ่านวิถีพื้นบ้านในประเพณีต่างๆโดยการนำเหล้าออกจากงานให้กลายเป็นประเพณีปลอดเหล้า
นะครับผมก็ขอเก็บแล้วเนาะไม่ต้องอู้กันนักนะครับเนาะ ไป ครับมา อันนี้ผมขอเลยนะผมจะเอาไปกินนะผมจะเอาไปขว้าง
พอหันผู้ใหญ่เปิดเลิกเหล้าเดี๋ยวนี้นะครับเพราะเขาก็อยาก จะเลิกตามเพราะว่าเพราะการเลิกเหล้าเนี่ยก็ทำให้สุขภาพดีขึ้นเขาก็อยากเลิกตามครับ
นอกจากงานลงแขกแล้วนะครับเขาจะมาทำที่งานสีดำหรือว่างานศพนะครับ หลังจากงานศพแล้วเขาจะต่อยอดไปถึงงานบุญนะครับงานบุญที่คือว่าจะให้ปลอดเหล้า 100% นะครับ
ก็ดีใจเนาะ เปิ้นเลิกเหล้าได้ก็ดีใจกันหมดตึงลูกตึงแม่ไอ้น่ะ ว่าหันป่อเปิ้นเลิกเหล้าเลิกหยังก็ เมื่อก่อนนี่คือถ้าเปิ้นกินเหล้ากินหยังมาก็เปิ้นจังมาเดือดมานั้นอย่างบ้านไอ้เนี่ยหาเรื่องคนนั้นหาเรื่องคนนี้ไอ้เนาะ เดี๋ยวนี้เปิ้นยั้งเหล้าแล้วก็คือว่าบ่มีละไอ้เนี่ยเรื่องการเกิดขึ้นก็บ่มีภายในครอบครัวละไอ้
การเลิกเหล้านะครับเนาะผลดีมันก็มีเยอะครับแน่นอนครับ อันดับหนึ่งคือกับสุขภาพของตนเองครับต้องมาก่อนเฮาเลิกเหล้าสุขภาพของเฮาต้องดีนะครับ แล้วกับชุมชนก็คือว่าถ้าทุกคนเลิกเหล้าแล้วภายในชุมชนเรื่องทะเลาะเบาะแว้งก็จะบ่มีครับ การสิ้นเปลืองนี่เฮา ก็บ่ต้องอู้ถึงนะครับว่าเฮาสิ้นเปลืองไปด้วยใจเหตุนะครับเงินก็เหลือนะครับครอบครัวก็มีสุข แล้วก็ชุมชนเฮาก็เป็นสุขครับอยู่อย่างสงบครับ
ก็คือทุกคน ปัญหาการทะเลาะในครอบครัวก็ลดน้อยลงนี่นะคะ เวลาอู้หยังกันก็ บ่มีการทะเลาะหยังกันเลยนะคะเพื่อนบ้านก็คือสบายใจ
การเลิกเหล้ามันก็บ่ยากได้นะครับก็อย่างตัวผมนะครับเนาะผมก็ ทำเพื่อตัวเอง โดยเฉพาะครอบครัวนะครับเป็นกำลังใจหลักเลยที่ว่าต้อง รู้และเข้าใจว่าคนเลิกเหล้าเป็นจะได้ต้องให้กำลังใจเปิ้นนะครับเลิกง่ายครับเลิกเหล้าอยู่ที่เฮาว่ามีกำลังใจตั้งใจครับว่าทำเพื่อไผว่ามันก็ผลสุดท้ายที่เฮาทำมันก็บ่ใจเพื่อไผครับเพื่อตัวเองเพื่อสุขภาพของตัวเองครับ
มีเหล้ามีเบียร์เจอกันมันก็
กินเหล้ามีแต่เสียกับเสียยิ่งกินยิ่งตายแล้วบ่กินให้ดีกว่าครับ